วันนี้จะพามาชมวัดสวยๆกันที่วัดศรีรัตนธรรมาราม จังหวัดสมุทรปราการ บอกเลยว่าใครไม่มาถือว่าพลาด เพราะคิดไม่ถึงเหมือนกันว่าสมุทรปราการจะมีวัดที่สวยจึ้งสวยฉ่ำสวยปังเวอร์ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ขับรถเข้ามาในวัดปุ๊บบอกเลยว่าประทับใจตั้งแต่แรกเห็นบรรยากาศดีมากร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ตลอดทาง แถมลานวัดก็สะอาดสะอ้าน จุดเด่นของวัดนี้อยู่ที่พระอุโบสถสีขาวที่ตั้งเด่นเป็นสง่า พื้นกระเบื้องข้างนอกผสมผสานลวดลายปูนปั้นที่ดูอ่อนช้อยใครเห็นต้องร้องว้าว ภายนอกว่าสวยแล้วแต่ในอุโบสถสวยงามยิ่งกว่า ภาพวาดฝาผนังภายในพระอุโบสถนั้นสวยมากละเอียดสุดๆ ความงดงามของพระพุทธสิริรัตนมงคล พระประธานที่นี่ขนลุกมาก หลังจากไหว้พระขอพรเรียบร้อย ลองเดินมาชมวิวรอบวัดบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่น อิ่มบุญอิ่มใจแน่นอน